พร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป ไปประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี
สวัสดีครับ
พระราชาประเสนทิโกศลทรงทราบข่าว
อยู่กับแท็กนะครับ
จึงมีรับสั่งให้จัดเตรียมอาคันตุกทาน
แปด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 ครับ
ถวายแก่พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ทั้งหมด
วันนี้มีอะไรจะมาให้ดูอีกนะครับ
และให้ประกาศให้ประชาชนมาดูทานของพระองค์ ชาวเมืองมาเห็นทานของพระราชาเข้า
ครับไปดูกันเลยนะครับ
ก็เกิดศรัทธาต้องการถวายบ้าง จึงนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งนั้น รับทานของพวกตน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้ว จึงต่างก็ไปจัดเตรียมกันเป็นการใหญ่ และจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าพระราชาอีก พระราชาเสด็จมาดูทานของชาวเมืองแล้ว ก็นิมนต์พระพุทธเจ้ารับทานของพระองค์ในวันรุ่งขึ้น เพื่อไม่ให้น้อยหน้าชาวเมือง จึงรับสั่งให้จัดอย่างใหญ่โตกว่าของชาวเมืองหลายเท่า คราวนั้นจึงกลายเป็นว่า พระราชากับชาวเมือง ต่างก็จัดทานถวายแข่งกันอย่างเข้มข้น แต่เนื่องจากว่าชาวเมืองมีจำนวนคนมากกว่า และไปหาของแปลกๆมาจัด จึงจัดได้ดีกว่าพระราชา พระราชาจึงทรงน้อมพระทัยว่า จัดของถวายพระสู้ชาวเมืองไม่ได้ ถึงกับไม่เสด็จออกมาสู้หน้าชาวเมือง ร้อนถึงพระนางมาริกาพระมเหสี จึงทูลรับอาสาจัดทานสู้กับชาวเมือง ถ้าเธอสามารถก็จัดการไปตามที่เห็นสมควรเถิด เงินทองส่วนของเรามีเท่าไรก็จัดไป อย่าไปเสียดาย ท้าวเธอทรงอนุญาตให้พระนางจัดได้เต็มที่ พระนางมาริกาทูลรับพระราชทานกระแสแล้ว ก็จัดการอย่างยิ่งใหญ่ โดยให้สร้างมณฑปไม้ตะเคียนรูปทรงกลมขนาดใหญ่ สำหรับพระสงฆ์นั่งได้ห้าร้อยรูป ให้จัดทำเศวตฉัตรไว้ห้าร้อยเตรียมช้างหนุ่มที่ฝึกดีแล้วจำนวนห้าร้อย สำหรับมายืนยกเศวตฉัตรข้างหลัง พระสงฆ์ทุกรูป ให้จัดขัตติยนารีชุดหนึ่งไว้ทำหน้าที่ยืนพัดทุกๆระหว่างพระสงฆ์สองรูป และอีกชุดหนึ่งไว้ทำหน้าที่ นั่งบดของหอมทุกๆระหว่างพระสงฆ์สองรูป เพื่อให้กลิ่นหอมได้สร้างเรือ ให้สร้างเรือเล็กบุด้วยทองคำ แปดถึงสิบ ลำ ตั้งไว้กลางมณฑป ให้จัดขัตติยนารีชุดหนึ่ง ไว้ทำหน้าที่นำของหอมที่บดแล้วมาเทลงในเรือ และอีกชุดหนึ่งทำหน้าที่คนของหอมที่เทลงในเรือให้ฟุ้งขึ้น ด้วยกำดอกบัวเขียว เพื่อให้มณฑปอบอวลด้วยกลิ่นเครื่องหอม สำหรับของถวายพระ ไม่ว่าอาหารหรือจีวรนั้น ได้สั่งให้จัดอย่างพิเศษ อันเป็นฝีมือของชาววังทั้งสิ้น เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำความกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ และสรุปท้ายว่า หม่อมฉันจัดอย่างนี้ เพื่อให้พระองค์สบายพระทัย ไม่ต้องทรงกังวลว่า ชาวเมืองเขาจะมาจัดแข่งกับพระองค์อีกได้ เพราะชาวเมืองไม่มีเศวตฉัตร ไม่มีขัตติยนารี ไม่มีช้าง ขอทรงวางพระทัยเถิด ทานเช่นนี้จะไม่มีใครจัดได้อีกแล้ว พระราชาทรงพอพระทัยอย่างยิ่ง และมีรับสั่งให้ประกาศให้ชาวเมืองมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เมื่อถึงวันกำหนดถวายทานอันยิ่งใหญ่ครั้งนั้น ผู้คนต่างก็หลั่งไหลมาจากทุกทิศ เพื่อมาดูความอลังการของทาน เมื่อเห็นแล้วต่างตกตะลึงในความยิ่งใหญ่ และอลังการ ซึ่งจัดทำด้วยความละเอียดประณีตทุกขั้นตอน และต่างก็คิดว่า ทานเช่นนี้จัดไม่เหมือนใคร และไม่มีใครจัดได้เหมือน ดังนั้นทานของพระราชาครั้งนั้น จึงได้รับขนานนามว่า อสถิสทาน หมายถึงทานที่ไม่เหมือนใคร หรือทานที่ไม่มีใครเหมือน พระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งนั้น เข้าไปประทับภายในมณฑปทรงกลม พระราชาเสด็จพร้อมด้วยพระมเหสี และพระประยุรญาติมาประทับในพลับพลาที่สร้างไว้ข้างมณฑป มุกอำบาตย์ข้าราชบริพาร ที่นั่งประจำที่ในปะลังถัดๆไป ชวนประชาชนที่นั่งบ้างยืนบ้าง รายล้อมมณฑปนั้น และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เริ่มพิธีถวาย ก็ในหมู่บ้านราชบริพารนั้น มีอมาตย์ผู้ใหญ่อยู่สองท่าน คืออมาตย์ชุนหะกับอมาตย์กาละ ทั้งสองท่านนี้ เมื่อเห็นอสถิสถาน และต่างก็มีความรู้สึกลึกๆในใจ แต่ต่างกันสิ้นเชิง คืออมาตย์ชุนหะคิดว่า โอ้โห ทานของพระเจ้าอยู่หัว ทานเช่นนี้ต้องพระราชาเท่านั้นจึงจะทำได้ ถ้าไม่ใช่พระราชาจะไม่อาจทำได้เลย และเมื่อทำแล้ว ที่จะไม่แบ่งส่วนบุญให้แก่คนอื่นนั้นเป็นไม่มี เราขออนุโมทนาบุญของพระเจ้าอยู่หัวด้วย คิดแล้วก็ยกมือขึ้นสาธุอนุโมทนา ส่วนอมาตย์กาละกลับคิดว่า เสื่อม เสื่อมแน่ราชสกุล ทรัพย์ตั้งสิบสี่โกด วายวอดไปเพียงชั่ววันเดียวเท่านั้น พวกคนนี้มาบริโภคทานแล้วก็กลับไปนอนกัน ฉิบหายแน่แล้วราชสกุลคราวนี้ เมื่อทำพิธีถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระราชาทรงปลื้มปิติเป็นที่ยิ่ง ตั้งพระทัยรับพรอย่างเต็มที่ ด้วยทรงคิดว่าพระพุทธเจ้า คงจะพระราชทานพรพิเศษ สำหรับทานพิเศษครั้งนี้ แต่พระพุทธเจ้ากลับทรงให้พรสั้นๆ แล้วทรงลุกจากอาสนะเสด็จกลับ ทำให้พระราชาทรงน้อยพระทัย และทรงผิดหวังมาก ต่อมาอีกไม่กี่วัน ความน้อยพระทัยยังไม่หาย จึงเสด็จไปที่วัด ทรงต่อว่าพระพุทธเจ้า และกราบทูลถามถึงสาเหตุที่ทรงอนุโมทนาทานน้อย พระพุทธเจ้าทรงเล่าถึงความคิดของอำมาตย์ทั้งสองให้ทรงทราบ แล้วตรัสว่า ไม่ต้องการให้อำมาตย์กาละต้องอกแตกตายในขณะนั้น เพราะทนไม่ได้ที่จะได้ยินอานิสงส์พิเศษของทานวิเศษในวันนั้น และต้องตกนรกด้วยอกุศลจิตคิดไม่ดีต่อทาน พระราชาทรงทราบเรื่อง จึงรับสั่งให้อำมาตย์ทั้งสองมาเข้าเฝ้าด่วน ทรงรับสั่งถามอำมาตย์กาละก่อน เมื่อเขารับว่าเป็นความสัตย์ที่คิดเช่นนั้นจริง จึงตรัสว่า การที่เราถวายทานพิเศษอย่างนั้นกับพระมเหสีทั้งสิ้น เอาเถอะ ทรัพย์สินอันใดที่เราให้ท่านไปแล้ว ก็เป็นการให้ไป ไม่ขอคืน แต่ท่านต้องออกจากแคว้นของเราไป ทรงรับสั่งให้เนรเทศอำมาตย์กาละไป แล้วก็ตรัสถามอำมาตย์ชุนหะ เมื่ออำมาตย์กราบทูลถึงความคิดของตนในขณะนั้นให้ทรงทราบ ทรงพอพระทัยมาก ทรงรับสั่งว่า ท่านลุง ข้าพเจ้าขอขอบคุณ ท่านเป็นคนใจกว้าง จึงขอตอบแทนท่านด้วยราชสมบัติ ขอให้ท่านครองราชสมบัติและถวาย อสถิตสถาน เช่นนี้ตามความปรารถนาได้เจ็ดวัน
อันนี้ เลี่ยมกับขี้ผึ้งนะครับ
หลังจากนั้น
มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ
ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า
ด้านหลัง
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
อันนี้ด้านหน้านะครับ
ดูการกระทำของคนพาลเถิด เมื่อหม่อมฉันถวายทานอยู่อย่างนี้ กลับมาทุบตีบุญให้ชอกช้ำเสียนี่ เป็นอย่างนี้แหละมหาบพิตร พวกคนพาลมักไม่ชื่นชมยินดี การที่เขาให้ทานกัน จึงมีทุกขติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า คนตระหนี่ไปสู่เทวโลกไม่ได้ ส่วนคนฉลาดนิยมอนุโมทนาทานของคนอื่นกัน จึงมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า และมีความสุขอยู่ในโลกหน้า พระพุทธเจ้าตรัสแสดงธรรมแล้ว ตรัสอนุโมทนา อสถิสทานของพระราชาด้วยภาษิตอันไพเราะจับใจยืดยาว เป็นเหตุให้พระราชาทรงปีติเป็นล้นพ้น ทรงหายน้อยพระทัยเป็นปลิดทิ้ง และทรงดื่มด่ำอยู่กับอานิสงส์ของอสถิสทานครั้งนั้นตลอดมา เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า คนที่ยินดีในการให้นั้น ย่อมไม่อิ่มในการให้ ในการทำบุญ และไม่ตระหนี่ไม่เสียดาย ที่จะต้องให้ที่จะต้องทำบุญ
อันนี้
เพราะให้แล้วทำให้มีความสุข มีความอิ่มใจ
เลี่ยมเอามาใส่เฉยๆนะครับ
ให้แล้วก็อยากให้อีก
ด้านหลัง
ทำบุญแล้วก็อยากทำอีก จึงอิ่มแล้วอิ่มอีก ซึ่งความรู้สึกเช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นแก่คนตระหนี่ คนตระหนี่จะรู้สึกเสียดาย เมื่อต้องให้หรือต้องทำบุญ และรู้สึกเดือดร้อนเสียดาย เมื่อเห็นคนอื่นเขาทำบุญทำทานกัน มักเกิดอกุศลจิต ทำให้ใจเศร้าหมองโดยใช่เหตุ ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเอง และตัวเองก็ไม่ได้เสียอะไรเลย แต่ไปหาความรู้สึกเช่นนั้นมาใส่ตัวเอง ฉลาดนั้นสามารถเก็บเกี่ยวและตักตวงบุญใส่ตัว โดยที่ตัวเองไม่ต้องเสียอะไรเลยก็ได้ โดยเมื่อเห็นเขาทำบุญทำทานกันเพียงแค่ สร้างความรู้สึกชื่นชมยินดี และอนุโมทนาบุญกับเขา และยกมือขึ้นสาธุเท่านั้น บุญของคนอื่นก็ไหล มาหาตนได้ ทำให้อิ่มใจ ไปด้วยกับเขาแล้ว แต่ความรู้สึกและกิริยาเช่นนี้ คนพาล คนตระหนี่ทำได้ยาก เพราะใจมันแคบ และมือมันหนัก จึงพลาดบุญไปอย่างน่าเสียดาย เห็นกงจักรเป็นดอกบัว กิระดังได้สดับมา ที่เมืองพาราณสีมีครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายคนเดียว ชื่อว่ามิตตวินทุกะ เมื่อบิดาเสียชีวิตแล้ว เขาได้รับมรดกสืบทอดมา วันหนึ่งเขาได้เข้าหุ้นลงทุนกับเพื่อนทำการค้าทางเรือ และจะต้องเดินทางไปกับเรือด้วย แต่ก็ไม่ได้บอกกล่าวหรือปรึกษาแม่ในเรื่องนี้เลย จนถึงกำหนดเวลาเดินทาง เขาจึงไปบอกอำลาแม่ แม่ได้ยินเข้าก็ตกใจ และขอร้องห้ามปรามว่า อย่าไปเลยลูก ทะเลมันมีแต่อันตราย สมบัติของเราก็มีมาก กินใช้ไม่หมดอยู่แล้ว ลูกไม่ต้องค้าขายก็อยู่ได้ หรือจะค้าขายอย่างไร ไม่ต้องไปด้วยตัวเองก็ได้ ไม่ได้หรอกแม่ เขายืนกรานเสียงแข็ง ผมตกลงกับพวกไว้แล้วว่าจะไป และผมเองก็อยากจะไปเที่ยวทะเลด้วย เขาพูดแล้วก็เดินออกจากบ้าน แม่ก็พยายามจับแขนลูกยื้อยุดไว้ไม่ให้ไป พร้อมทั้งอ้อนวอนด้วยน้ำตานองหน้า เขากลับสลัดมือแม่ออก แล้วใช้ฝ่ามือฟาดแกมผลักอย่างแรงจนแม่ล้มทั้งยืน แม้แม่จะร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมทั้งตะโกนเรียกให้เขากลับ แต่เขาก็ไม่สนใจว่าแม่จะเป็นอย่างไร ไม่หันมามองแม่ซะด้วยซ้ำไป เรือออกเดินทางไปกลางทะเลได้ไม่กี่วันก็หยุดเสียดื้อๆ พรรคพวกที่ไปด้วยต่างก็คิด แบบโบราณว่า ในเรือจะต้องมีคนกาลกินีอยู่ด้วย จึงทำให้เรือหยุดโดยไม่มีสาเหตุ จึงตกลงให้ทุกคนจับสลากกาลกินี ปรากฏว่ามิตตวินทุกะจับได้สลากกาลกินีถึงสามหน ทุกคนจึงลงมติว่าเขาเป็นคนกาลกินีแน่ จึงต่อแพเล็กๆ และจัดเสบียงอาหารกองไว้ให้นิดหน่อย เสร็จแล้วก็จับเขาโยนลงไปบนแพ ปล่อยไปตามยถากรรม เรือก็แล่นต่อไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ แพน้อยพาเขาล่องลอยไปตามคลื่นอยู่หลายวัน จนมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง บนเกาะนั้นมีกำแพงเมือง และมีประตูอยู่ทั้งสี่ทิศ ว่ากันว่าเกาะนั้นคือ อุสธนรก ซึ่งเป็นที่ทรมานสัตว์นรกจำนวนมาก เขาขึ้นไปบนเกาะนั้นด้วยความโลภว่าจะต้องเป็นพระราชาในเมืองนี้ ให้ได้จึงเดินเข้าไป ตรงประตูทางเข้า สัตว์นรกตนหนึ่งถูกทรมานด้วยกรงจักรกรด ที่หมุนบดขยี้ศีรษะอยู่ มีโซ่ล่ามพาดไขว้ไว้ที่กลางอก มีร่างกายเกรอะกรังไปด้วยเลือด และส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยบาปกรรมที่เขาทำกับแม่ไว้ เขาจึงเห็นกงจักรที่อยู่บนศีรษะของสัตว์นรกนั้น เป็นดอกบัวประดับศีรษะ เห็นโซ่ที่ล่ามอยู่เป็นสร้อยสังวาล เห็นเลือดที่ไหลอาบร่าง เป็นกระแจะจัน ได้ยินเสียงร้องโหยหวนเป็นเสียงเพลงไป เมื่อเห็นดังนั้นเขาจึงเข้าไปหาสัตว์นรกนั้น แล้วร้องขอว่า ท่านผู้เจริญ ท่านทูลดอกบัวไว้เหนือศีรษะมานานแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทูลไว้บ้างเถิด เพื่อน นี่ไม่ใช่ดอกบัวนะ มันเป็นกงจักรต่างหาก สัตว์นรกบอก ท่านพูดอย่างนี้แสดงว่าท่านไม่ต้องการจะให้ข้าพเจ้าละสิ เขาติง สัตว์นรกนั้นจึงคิดว่า กรรมของเราคงจะหมดสิ้นแล้ว คนผู้นี้คงจะทุบตีด่าว่าพ่อแม่มาเหมือนกับเราที่เคยทำมา จึงได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไป คิดแล้วก็ยกกงจักรออกจากศีรษะได้อย่างง่ายดาย และก็โยนไปบนศีรษะของเขา เอาดอกบัวไปเถอะเพื่อน เรายกให้ สัตว์นรกนั้นพูดแล้วก็หายวับไป พอได้สัมผัสกับกงจักรบดขยี้ศีรษะทันใดนั้น ในมิตตวินทุกะก็รู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่อยู่บนศีรษะของตนนั้นเป็นกงจักรไม่ใช่ดอกบัว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เขาไม่อาจจะสลัดทิ้ง หรือว่าดึงมันออกจากศีรษะได้ จึงถูกกงจักรบดศีรษะ ถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด และทุกข์ทรมานเช่นนั้นไปจนกว่าจะหมดกรรมที่ทำไว้กับแม่เหมือนสัตว์นรกตนก่อน เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า อันบาปกรรมที่ทำร้ายทุบตีพ่อแม่ หรือด่าว่าแม่นั้นมีผลร้ายแรงนักหนา ผู้ทำเช่นนั้นย่อมได้รับผลแน่นอน เช่นลำบากยากจนบ้าง ทำมาหากินไม่ขึ้นบ้าง ครอบครัวไม่อบอุ่นบ้าง ลูกเต้าไม่เชื่อฟังบ้าง จนถึงเห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปบ้าง ซึ่งอาจช้าไปบ้าง แต่ก็หนีไม่พ้นแน่นอน แต่ว่าคนส่วนใหญ่เมื่อได้รับผลเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มักจะคิดไปว่านั่นเป็นผลของบาปกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เมื่อได้รับผลเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็มักคิดไม่ได้ว่า นั่นเป็นผลของบาปกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่ กลับไปโทษคนอื่นหรือโทษเทวดาฟ้าดินไปเสีย แท้จริงบาปกรรมเช่นนั้นแหละ ที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของผู้ทำให้ประสบผลเช่นนั้น มิใช่อื่นใดเลย บุญคุณของพ่อแม่นั้นมากด้วย หนักด้วย ผู้อกตัญญูไม่รู้คุณแม่นับว่าแย่มากอยู่แล้ว ผู้เนรคุณทำร้ายพ่อแม่ด้วยกำลังกายบ้าง ด้วยคำพูดบ้าง ด้วยดื้อรั้นไม่ฟังบ้าง ก็ยิ่งแย่ใหญ่ คือเป็นเหตุให้ผู้ทำได้รับผลกรรมมากอย่างด้วย หนักมากด้วย ซึ่งเป็นไปตามความมาก และน้ำหนักบุญคุณของพ่อแม่นั่นเอง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน จากนี้ไปเป็นการบรรยายเรื่องคำพ่อคำแม่ ของพระธรรมกิติวงศ์ทองดีสุรเตโช ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม บรรยายโดยเพ็ญศรีอินทรทัต ซีดีชุดนี้ผลิตออกเผยแผ่เป็นธรรมทาน โดยได้กราบเรียนขออนุญาตจากพระเดชพระคุณเจ้าพระธรรมกิติวงศ์ทองดีสุรเตโช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซีดีชุดนี้ไม่มีการจัดจำหน่าย ผู้ที่รับซีดีนี้ไป บริจาคได้ตามศรัทธา ที่ตึกวชิรยานวงศ์ โรงพยาบาลจุฬา และที่หอฉันโรงพยาบาลสงฆ์ รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จะนำไปรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธของโรงพยาบาลจุฬา
อ้าวครับวันนี้
และโรงพยาบาลสงฆ์
พอแค่นี้นะครับ
ขอเชิญติดตามรับฟัง
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
คำพ่อคำแม่ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ
คำพ่อคำแม่ของพระธรรมกิติวงศ์ทองดีสุรเตโช
สวัสดีครับ